คุณรู้หรือไม่ในแต่ละวันเราใช้เวลากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ภายในอาคาร แต่คุณภาพอากาศที่เราหายใจเข้าไปดีพอแล้วหรือยัง Safe Breath IAQ Sense เครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศภายในอาคารแบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้คุณเห็นอากาศที่คุณหายใจ ตรวจวัดครบทุกค่าด้วยเซ็นเซอร์ความแม่นยำสูง ส่วนตัวเครื่องวัดและแสดงค่า ซี โอ ทู ที วี โอ ซี ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม หนึ่ง รวมถึงอุณหภูมิและความชื้น ทุกค่าแสดงผลบนหน้าจอ แอล ซี ดี แบบเรียลไทม์ พร้อมระบบไฟเตือนสีสี เขียว เหลือง ส้ม และแดง เสียงแจ้งเตือนอัตโนมัติเมื่อค่าเกินมาตรฐาน เพื่อให้ติดตามสถานการณ์คุณภาพอากาศได้ทุกเวลา เหมาะสำหรับงานด้าน ไอ เอ คิว ระบบ เอช วี เอ ซี ห้องคลีนรูม โรงพยาบาล โรงเรียน และสำนักงาน Safe Breath IAQ Sense เพราะอากาศที่ใช่อยู่ในมือคุณ สำหรับท่านใดที่สนใจเครื่อง Safe Breath IAQ Sense สามารถติดต่อได้ที่รายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจการทำงานของเครื่องมือได้มากขึ้น พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ